เบอร์หนึ่งมากับเพื่อนใช่ไหม
มาคนเดียวค่ะสุ่มมา
ผมก็สุ่มมา ได้แม็กดำครับ
ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ขาดแต่ระเบิดระเบิดไม่มีเลย
ผมมีลูกเดียว
จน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 จังเลย เล่นไหนเพื่อน
เดี๋ยวไปเล่นตรงเสาชุบก็ได้ครับ
ไปค่ะ
เหมือนมีบอทอยู่ขวามืออะ
อือฮึ มีไหมนะ เราจะขึ้นไปอยู่บนนี้อ่ะโอ้ยเราไม่มียายโอ้ลืมไป
เราปีได้
เราปีนไม่ได้ปกติเราก็อยู่ข้างบนนั่นแหละ
มีทูอยู่
ผมยังลงเอ้ยตกตกชิบหายละ
เพื่อนมีรถมาช่วยเราด้วยเพื่อน
เรือป้องทหารมันก็น่าเฮียเด็กเขา
โอ้หลายตัวปะเนี่ย
แดง เขาแดงเขาแดง
ตัวเดียววะ
อ๋อ
มาตัวเดียวเพื่อน
โอเคค่ะ
ใช่
ไปไหนดีอะ
แต่ที่ลบไม่ผ่าน
สามแยกล่างตรงเบอร์สี่นะ
ไปไหนก็ได้ โอเคครับ
เมื่อกี้เบอร์สี่ยิงตรงไหนไม่รู้อะ เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงปะ
เสียง เสียงอยู่หน้า
I got supplies.
บ้านหน้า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 เลย
Watch out!
อ่ะ
มัน
บอท บอท
สภาพ
Enemies ahead!
หลังมาเหรอ
Enemies ahead!
ก็ได้ คนไร
เข้าวงนะจ๊ะ
คุณ
ในบ้านสนิม ในบ้านสนิม
เปิดยังลอยเลยสิ
ออกมาได้เพื่อนเพื่อนไปก่อนเลยได้เดี๋ยวผมครบให้
โอ้โหข้างหน้ามี
ไอ้ที่นี่มีกังบอลิเวอร์พูลอยู่นะ
ลิเวอร์พูล
กองเก่า เก่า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 
เรายิงได้เรายิงได้
ตาดำเหรอว่าดี
น็อกน็อก หลังต้นไม้นะ
สวยขอบคุณครับ
เขาเปิดไม่เป็นร้านนี้บ่ได้ดิ
โจบ้านสนิมมาดูให้หน่อย
เขาเปิดไม่เป็นร้าน
ดูได้
ไม่เห็นเพื่อนมุมเราอะ
นี้บ่ได้ เขาเปิดไม่เป็นร้านนี้บ่ได้ยังไม่เสียค่าติดไปด้วยอยู่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่หลังต้นไม้
มันไม่น่าชุบกันแล้ว
ไปเลย
เอ้า
สวยขอบคุณครับ
เบิดตัวเงินกูทั้งไม่กี่เกลือนี่
ว่าไงพ่อหนุ่ม <laughs> อยู่ในบ้านอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ
เอาเลยเพื่อน
โอ้โหไม่น็อก
มันจะลากมันจะลาก
โดนลากเฉยเลย <laughs> ปล่อยตายเลย
วิ่งออกมาลากสิวิ่งออกมาลากสิ
มันเจ็บ มันเจ็บมากเลยมันเจ็บมากเลย
นี่โอ้โหไม่มีระเบิดสักลูก ดักรอเลย
ไม่น่าติดเล่นอ่ะ <laughs> ผมไม่น่าติดเล่น ติดเล่นอ่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวมันก็ตาย
อ้าวมันอยู่นอกวง
มันเจ็บมากเลยเมื่อกี้ขาดเม็ดเดียว
โอ้ยกูโดน